เด้อพี่น้อง ป้าเดือนมาอัปเดตบักนาวที่ป้าเดือนนั่นควบแน่นให้เบิ่ง ปีนมามื้อนี้ยอดใหญ่แล้ว ยอดโผล่มาหลายแล้วพี่น้อง เบิ่งแหน่ นี่ยอดอวบๆ กำลังใหญ่ อิหยังไต่เนาะนี่เนาะ งอมๆ นี่เนาะ ยอดกำลังใหญ่พี่น้อง อันนี้อีกต้นหนึ่ง แตกยอดนะ สองยอดแล้ว ต้นนั้นกำลังสิเริ่มแตกยอดอีก ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง นี่บักนาว มะนาว มะนาว มึงงามงามพี่น้อง เขาติดแล้ว อันที่ป้าเดือนควบมันแน่นไว้แล้ว ป้าเดือนก็เลยเอาลงอันกระถางแล้ว กำลังแตกขึ้นมา แตกกิ่งแตกก้านขึ้นมาหลายแล้วนี่ อันนี้กำลังสิแตกอีกมา ก้านน้อยๆ เขานี่ แตกมาหลายแล้ว อีก 4-5 เดือนข้างหน้า ป้าเดือนสิอัปเดตให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ต้นนั่น อันนี้ต้นมันฝรั่งเด้พี่น้อง ป้าเดือนลองเอามาจุ่มๆ กันไว้ ขึ้นดีอยู่ ขึ้นแน่นเอียดเลยเบิ่งเนี่ย อันนี้ต้นเข็มป้าเดือนก็เลยเอามาใส่ ป้าเดือนก็อันเฮ็ดแบบขวดน้ำเนาะ บัดพออันนั้นน่ะ สงสัยเขาติดแล้วนะ อีกจักหน่อยเขาก็แตกยอดพี่น้อง นี่ ป้าเดือนสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันนั้น อันนี้เดี๋ยวสิเปลี่ยนกระถางใหม่ เอาไว้ถ้าเฮ็ดดอกเข็มห้าสีลองเบิ่ง เฮ็ดคือเพิ่นน่ะ ป้าเดือนไปเปิดเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่ โอ้ย ฝนตกหลายอันนั้นแล้วเบิ่งแหน่ น้ำระบายบ่ได้ขังยอดอันนี้ป้าเดือนก็เลยอันแฟะเบิดเลยมัน ยอดเลยไหม้เบิดเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ว่ามันเหี่ยวซ้ำตินี่ สิได้เปลี่ยนใหม่แล้วนี่ สิได้เอาไปไว้ทางใหม่ ยอดอันนี้ขังโพด โอ้ย ขังคักขังแน่ ขังคักขังแน่เลย สิตายอะวะกะโดป้าเดือน เดือนสิได้หาดินมาใส่ใหม่อีกอยู่ มันเหลือแต่ขุยมะพร้าวแล้ว สิได้ไปหาตักดินมาใส่ใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ไปหาตักดินมาใส่ใหม่แล้ว ย้านมันนั่นนั่น ย้านมันเน่าตายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ฝนตก เดี๋ยวป้าเดือนสิย่างไปขุดดินฝั่งพุ้นมา ฝนลงเม็ดแล้วฮะนี่ เบิ่งบักนาวกำลังใหญ่ อันนี้บักนาว ซุมนี้บักนาวตอนเนาะพี่น้อง หน่วยเขา ดกดกเบิ่งนี่ พุ้นอีกกิ่งหนึ่งดก บักนาวตอน ไปหาเอาขุดดินก่อนพี่น้อง อันนี้บักนาว อันนี้ของป้าเดือนก็เบิ่งเด้อ ปีนี้มันสิออกดอกบ่ มันกำลังอั้นใบ เบิ่งปีนี้สิออกดอกบ่ อันนี้การเฮ็ดควบแน่นจากขวดเด้นี่ เดือนเอาลงปลูกนี่ ควบแน่นจากขวดเนาะค่ะเนาะ นี่อะโวคาโดต้นนี้ก็งามอยู่ ป้าเดือนสิได้เอามาไว้ทางพี้ซะบ่ ต้นอยู่ทางพุ้นมันนั่นเนาะ งาม พี่น้อง โอ้ นกอีหยังคืองามแท้มึงเนี่ย นกจับอยู่ นก ไปแล้วพี่น้อง นก ไปแล้ว เบิ่งมะกอป้าเดือนกำลังงาม มะกองาม บักฮุ่งมาพี่น้อง ต้นบักฮุ่ง โอ้ เสียงแมวน้อยฮ้อง ป้าเดือนขุดเอาดินจากนี่ล่ะ ไปใส่เขา บ่ซั่น โอ้ ดอกสะเลเตป้าเดือนยุบแล้ว โดนฝนไปเลย ดอกสะเลเต เบิ่งพี่น้อง นี่บอนสีเกิดปนกันกับอันนี้เลย บ่ได้ไปแยกออก ปนกันเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ เดี๋ยวต้องแยกกระถางใหม่ก่อนเนาะ พุ้นน่ะ อันนี้ป้าเดือนแยกมางามงาม เบิ่งนี่พี่น้อง งามคักงามแน่ งามหลาย ฝนตก ดอกกุหลาบ กุหลาบสวยงาม พี่น้องเบิ่งเด้อ กุหลาบสวยงาม ให้พี่น้องเบิ่งนำ เบิ่งนี้ แล้วป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้ต้นบักนาวนี่ล่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ขอบคุณทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ Thank you you so much my friend. Thank you, thank you. See you next time. เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม เดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ